สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดชโชว์หวานกลางห้างเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เป็นแฟนต่างก็ลุ้นให้เป็นคู่จริงกันจริงๆไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่จับตามองของแฟนๆเสมอเพราะเป็นคู่ที่ดูจะเข้ากันอย่างมากนี่ขนาดยังไม่ได้เป็นแฟนกันยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ชมกันขนาดนี้อย่าพูดถึงตอนเป็นแฟนกันเลยครับแฟนๆไม่มีที่อยู่แน่ๆซึ่งตั้งแต่เปิดตัวชัดเจนก็หวานขึ้นทุกวันจริงๆสำหรับคู่ของโบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดชที่ออกมายอมรับว่ากำลังเริ่มต้นศึกษาคบหาดูใจกันจริงๆล่าสุดดีกรีความหวานไม่ลดลงเลยโดยล่าสุดมีคนเห็นพี่อเล็กและน้องโบควงคู่ไปเดินห้างด้วยกันโดยแฟนๆก็แอบแชะภาพมาแชร์กันว่อนโซเชียลเรียกว่านาทีนี้คงไม่มีคู่รักดังคู่ไหนจะโลกเป็นสีชมพูเกินหน้าเกินตาโบอเล็กอีกแล้วล่ะครับสำหรับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หนุ่มอเล็กเพิ่งออกมายอมรับผ่านบทสัมภาษณ์ว่าเห็นข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้โฟกัสที่ผลงานก่อนเพราะเราเพิ่งเริ่มแต่คนดูนำเราไปแล้วก็อยากให้ใจเย็นๆเพราะเราสองคนไม่ได้รีบร้อนด้านสาวโบเองก็ยอมรับว่าคุยอเล็กธีรเดชจริงค่อยๆเรียนรู้กันไปยังไม่ใช้คำว่าแฟนชมน่ารักดูแลดีเข้ากันง่ายเป็นคนตลกทั้งคู่ที่เปิดใจลองคุยเพราะมองว่าคนเราไม่ต้องจมอยู่กับความไม่สดชื่นนานช่วง2 เดือนที่คุยกันมีความสุขดีมีโมเมนต์มุ้งมิ้งบ้างเรียกกันว่าพี่เล็กกับน้องโบแอบกดดันเพราะคนคาดหวังคู่เราเยอะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ